So I'll be at it till I die, and I'll grab a mic till I make it over. Night, making the world my own. So hold tight, I hope you enjoy the show.
Turning down the lights low, open up the window. Don't you wanna party? Don't you wanna blow smoke? Vanishing the heartbreak. Tell me what the cards say. Give me all the tingles. Tell my witches what's making them weak. Told us that we would never be free.
สวัสดีครับ เรามาใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับ
ลงทะเบียนชำระค่าบริการท่านละสี่สิบบาทแล้วก็รับตั๋วขึ้นเขาครับ
ครับ โอเค ลงชื่อ อ๋อ อยู่นี่
นี่ครับ
น่ารัก
มันน่ารักมากมันไม่เมื่อกี้ให้ให้มันมันจะลงมาทีละตัวแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วมันจะเวียนกัน
อืม
เอ้า
อ้าว อ๋อกลัว
เขาล้อมหมวกก็จะเปิดให้ขึ้นตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมงเช้านะครับ เปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ติดต่อกันสามวันขึ้นไป ถ้ามาเช้าๆได้ก็จะดีมากเลยครับ จะได้ไม่ร้อน อันนี้สำคัญเลยนะครับ น้ำดื่มห้ามขาดนะครับ ต้องมีเตรียมไปด้วยครับ เดินเข้าป่าทางไกล ถุงมือก็ อ่า เอาไปด้วยก็ดีครับ เซฟมือตัวเอง จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ เอ่อ เดินมาเจอศาลพระภูมิตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะวังเวงนิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินสบายๆนะครับ เป็นบันไดทางขึ้นยาวๆ ก็จะมาถึงนี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
อ้าวลงก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขาว่ากันนะ ลงก็ยากอยู่
อืม มีไกด์นำทางด้วย โห อันนี้ผู้ชำนาญการหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> สุดยอด พักก่อนไหม หรือว่าจะไปต่อ
หลังจากที่เดินขึ้นมาครึ่งทางก็ดู โอ้โห เจอวิวข้างทางไปต่อสิครับ เจอแบบนี้
เอาละครับ เราจะต้องโหนขึ้นไป โอ้โห แนวดิ่ง มีความตะเกียกตะกายเล็กน้อยนะครับจุดนี้ มีความตั้งฉากนะครับตรงนี้
และในที่สุดเราก็มาถึงนะครับภูมิใจมากนะครับกว่าจะมาถึงนี้ได้เล่นเอาขาลากเลยครับมีทุกระดับการปีนนะครับ
นี่ พระธาตุนะครับตรงจุดนี้ นี่นะครับ เพื่อนๆมองเข้าไปในตรงกลางนะครับ บนจั่ว จะมีพระธาตุ อยู่ในพระอบ จุดนี้อยู่สูง เก้าร้อยสอง ฟุต ในที่สุดเราก็มาพิชิตกันแล้วนะครับ จากหลายๆลูกที่เราไปกันมา สอบถามนะครับน้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบเจ็ดจ้า
โอ้โห แข็งแกร่งครับนี่ พิชิตได้
สู้
เคยมากี่รอบแล้วฮะ
เนี่ยครั้งแรกค่ะ
อืมครับ ไปแล้วครับ นี่ น้องข้างแว่นของเรานี่เอง
มาลองมาเลือกทำไม
ในที่สุดเราก็ พิชิตกันมาแล้วนะครับ กับ เขาล้อมหมวก ที่ นักปีนเขาหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะปีนนะครับ เปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เผื่อใครสนใจมาติดต่อ ลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับ เสียค่าขึ้นคนละสี่สิบบาท
แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกค่ะ
อ๋อครับ
เป็นที่เคารพแล้วก็สักการะของคนในอำเภอเมืองประจวบค่ะ
อืมครับ
ท่านเอ่อเอ่อโล้เรือสำเภามาค่ะจากเมืองจีนค่ะแล้วก็มาขึ้นที่นี่
อ๋อ เป็นศาลของเจ้าพ่อครับ
ใช่ค่ะศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวก
อืมมาจากประเทศจีน
ใช่
โลสำเภามา ที่มั่นสุดท้ายนะครับเป็นจุดรวมพลของ วีรชน ของประเทศไทยนะครับ